ผมจะไม่หลงผิดไปเชื่อไอพี่ตูนอีกต่อไปแล้ว คนที่สามครับ
แล้วพี่ยอมแล้วเหรอ
ยอมยอมมันยอม
ยอมแล้ว
มันกลาง
ว่าแกมึงดู stream กู
จำไว้อย่าหลงผิดไปเชื่อไอ้พี่ตูน พี่ตูนเป็นคนไม่ดี
ใครวะ
สิ่งที่พลาดมาพี่ให้อภัยให้แก่น้อง จำไว้อย่าไอคนอย่างไอตูนไม่มีทางได้ดีหรอก ถือว่าเคลียร์กันเรื่องนี้จบ ถือว่าจบถือว่าจบทุกอย่างจบถ้าตรงนี้ถือว่าจบ
กูล็อกกดไลค์ กูล็อก กูล็อกกดไลค์
เออถือว่าจบ ลาก่อนพี่ชาย
มือแล้วก็แล้วก็เออแล้วก็ลาก่อนพี่ชาย
ไอ้ตูนไอ้ตูนไอ้ตูน
เอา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 ทำเสียบรรยากาศนะเอา รักช่วยด้วยรัก เออเออเอาแม่งดีคิดแม่ล่อแม่งดีสัตว์
มีถังขยะทำไมฮะใครสอนมึงดี
เฮ้ยรักไอ้กระโดดอุ้ยโดนไม่โดน
เอ้ยทำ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 อ่ะสวย อะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรเพื่อนกู
ทำอะไร
เพื่อนกู
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
ทำอะไร มึงทำอะไรเพื่อนกู
กูถามมึงพูดไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรเพื่อนกูฮะ
จำไว้ไอ้เหี้ยน้องมึงยังรู้จักการให้อภัยการขอโทษส่วนมึงอ่ะ ไม่มีวันนั้นหรอกไอ้ไพร่
รอแม่มึงตายก่อน
ไอ้เหี้ย
ถามไม่ต่อให้มึงเอาพวงมาลัย มากราบตีนกูกับเวลากูก็ไม่อภัยไอ้โง่จำเอาไว้มึงเหลือแค่ตัวคนเดียวแล้วมึงจะสู้กูพวกกูได้ยังไงพวกกูเป็นซิป จำไว้อย่ามาซ่ากับจริงไอ้น้อง ต่อให้มึงคืนกันในรักไอ้รักก็บิด
แล้วมึงดูนะไอ้เจ็ดแล้วมึงดูนะมันเอาตุ๊กตุ๊กมาชนมึงว่ามันดิเอาตุ๊กตุ๊กมา
เอาตุ๊กตุ๊กมาชน ตุ๊กตุ๊กเอาตุ๊กตุ๊กเก็บไว้พ่อมึงขับไปงานศพของแม่มึงนะไอ้ควายให้มันทรมานเล่นไอ้เหี้ย
ไอ้สเกลรอรถกูไปแก
เวลาลูกของ
หมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
จำไว้ไอ้เหี้ยอย่ามาซ่ายมากไอ้เหี้ยหัวงอกไอ้ควาย